ที่ 31 ซึ่งเป็นวันพฤหัส
รูประนาด การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เอ๊ะ
ฝนตกฟ้าคะนอง
ถูกหรือเปล่าวะ29อังคาร30พุธ31พฤหัสโอเค ถูกครับขอบคุณครับ
ฉากหัวเราะ รูประนาดการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เฮ้ย จอมขวัญสรุปแผนเป็นไงวะ กูไม่รู้
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ก็พวกมึงบอกเองว่าเบื่อละครกันแล้ว กูก็ไม่รู้จะคิดอะไรแล้วอะก็ หัวกูมันมีแค่นี้อะ เอ้า ตายแล้ว เฮ้ยไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ซ่อนกลิ่นเลยเหรอ เออ ไม่มีหรอก
ใครที่สนิทก็ไปเซอร์ไพรส์เอาเองแล้วกันนะ พวกเราสองคนไม่เกี่ยวและไม่ขอยุ่ง
ใช่ ฮ่า ก็เข้าใจได้ ความสำคัญแต่ละคนไม่เท่ากันสินะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานฉากหัวเราะออกฟ้าคะนองออกเซเว่นรูประนาด
กุหลาบกุหลาบ มีอะไรเซอร์ไพรส์ซ่อนกลิ่นไหม ไม่มีอ่ะ จอมขวัญบอกว่าไม่ได้คิดบท ไม่ทันได้คิดหรอก บอกแค่วันเดียวอ่ะบอกประชันชิดขนาดนั้นใครจะคิดออกจอมขวัญพูดแบบนี้อ่ะ
เซเว่นฝนตก ออก การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ตายแล้ว
ฟ้าคะนองฝนตกรูประนาด
ตัดกลับไป
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
นะ อีกแก๊งหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วยสมาชิกเพื่อน6คนที่อยู่บนห้องพักครู
ออกเซเว่นฝนตกออก
ครูครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
แล้วจะจัดสถานที่ที่ไหนดี แหม ถามถูกคนจริงๆเลย ครับ ว่าแต่สรุปจะที่ไหนครับ ที่ไหนดีล่ะ ห้องประชุมใหญ่เลยไหม ครูแต่มีรุ่นพี่เยอะแยะเลยนะครูที่ยังเรียนอยู่อ่ะ แล้วไงล่ะ ฉันจะจัดตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวคุยกับครู M1 ให้ก็ได้ เอาจริงนะครู มันจะไม่เป็นไรใช่ไหมอะครับ เออนั่นน่ะสิจะปลอดภัยดีใช่ไหมอะ
หวังว่าจะไม่มีใครมาด่าพวกเราถ้าจัดบนนั้นนะ
คงไม่มีหรอกมั้ง ไม่น่ามีใครด่านะ
ถ้างั้นก็ดีแล้วล่ะ ว่าแต่ไม่เคยทำไมนายถึงร่วมมือกับพวกเราเหรอ
จดจำมันดูเฟลไปเลยอะหลังจากที่รู้ว่า จอมขวัญไม่ได้คิดบทและไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เลย ต่อป่านี้มันคงนั่งง่อยเหงาละมั้ง เดี๋ยวนะทำไมจดจำต้อง fail ขนาดนั้นด้วยอะในเมื่อจดจำก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับซ่อนกลิ่นนะ จดจำเป็นคนที่อยากให้ความสำคัญเพื่อนๆทุกคนเท่ากันน่ะ แต่ว่า พอพวกเราไม่ได้ให้ความสำคัญใครคนใดคนหนึ่งไป เขาก็รู้สึกมันเขาขาดอะ อ๋อ แล้วต่อจากนั้นจะเป็นวันเกิดใครอะ ฉันไม่รู้ว่ามีใครขั้นตรงกลางไหม แต่20สิงหาชอบคูณ แล้วก็30สิงหาวันเกิดซูเปอร์แฟน แย่เลย นั่นแหละ แล้วก็อะไรนะ
เออการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
กันยาถ้าจากกันกันยาก็มี17ไอ้ก้อนลาแล้วก็ใครวะ ของฉัน5 มิถุนาใช่ปะ17ก้อนลา17ก้อนตาย วันเดียวกันเหรอ บ้าไม่ใช่17อะก้อนลาจริงแต่ว่า10 พฤศจิกาเอ้ยไม่ใช่ดิเอ๊ะหรือถูกวะ จำไม่ได้อะแต่มันจะมีวันเกิดก้อนตายอยู่มันจะเป็น10 พฤศจิมั้ง
ขาหัวเราะได้ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน ขาหัวเราะเออการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
10 หรือ 4ไม่รู้เหมือนกันน่ะจำไม่ได้เหมือนกัน เขามาทำอะไรเนี่ยพวกมึง3ตัว ก็กำลังจะเข้ามาบอกครูว่า อ้าว นี่เตรียม prop กันไว้หมดแล้วเหรอ พวกมึงมากันช้าไป พวกเราช้า
เออ
โอ้
เพื่อเปิดใช้งาน
สวัสดีครับหนึ่งในมาช้าครูโบ ใช่คุณมาช้า ขอโทษครับคุณครูโบที่เคารพรัก งั้นที่หลังคุณก็มาเร็วๆรับทราบครับ ถ้าคุณมาช้ากว่านี้ดิฉันจะเอาพวกคุณ3คนไปทิ้งนะคะ หลักครับ ถ้าเอาไปทิ้งก็ดีนะครับเป็นขยะ สังคม
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน ขาหัวเราะเออปาออกเซเว่นรูประนาด
ไปกลับไปเรียนกันได้แล้ว
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ครับเมื่อมาถึงห้องเรียน สวัสดีครับนักเรียนทุกคน
ออกเซเว่นฝนตกเออการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
วิชานี้อีกแล้วกูชักอยากนอนซะแล้วสิ นั่นน่ะดิวิชาปลูกกระบองเพชรนี่เป็นอะไรที่แบบโอ้ นั่นน่ะสินะกูอยากนอนแล้ว นี่รักเอ๋ยรักเอ๋ยเมื่อวานนี้แกไปไหนมาหรอ เมื่อวานเราไปที่ ครูพูดอยู่อ่ะช่วยฟังหน่อยได้ไหม อุ๊ยได้งั้นเราจะฟังนะรักเอ๋ยนี่ก่อนลาก่อนลา นายอ่านเธออ่านหนังสือเรื่องอะไรอยู่หรอ เรากำลังอ่านหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์อยู่อ่ะ อย่าเพิ่งกวนนะ โหยไม่มีใครให้คุยด้วยเลยนี่ กำหมัดกำหมัด แกชอบดูการ์ตูนเรื่องอะไรหรอ ไม่รู้อ่ะ แล้วเกมล่ะชอบเล่นเกมอะไร ROV มั้ง อุ๊ยดีจังเลยอ่ะ ฉันก็ชอบเหมือนกันนะแกรู้ป่ะฉันอะแหลงคอนแล้วนะ แหลงคอนเดี๋ยวนะ ฮะ ตกใจอะไรอ่ะ แหลงคอนมันจะพูดไงดีอะไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมันจะเข้าใจว่าเราด่าแต่จริงๆก็คือด่านั่นแหละ
ขาหัวเราะ
รู้เปล่าว่าเราอะอยู่แรงอะไร แรงอะไรหรอ ไดมอนด์เว้ย
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
โคตรเก่งอะ เอ๊ะ เออ นั่นแหละ
เด็กชายกำหมัดเด็กหญิงนิดหน่อยจะคุยกันอีกนานไหม
นานครับครู
อะไรนะ
เออไม่นานครับครู
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เมื่อมาถึงพักเที่ยง
เซเว่นรูประนาด
โอ้น้องบิวตี้ที่รักให้ฉันครองใจดวงนั้นของเธอ อุ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็มาตั้งแต่ตอนที่แกเรียกหานั่นแหละจ้าซิกมา ใจเรามันเชื่อมกัน แบบว่าแค่แกร้องเพลงก็รู้แล้วว่าหมายถึงเรา
ฉากหัวเราะเออการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
แหมหรือว่าหมายถึงเราหรือว่าแค่หลงตัวเองยะ ชอบคุณถ้าแกไม่พูดก็ไม่มีใครหาว่าแกเป็นใบ้หรอกนะ โถ่ สุดท้ายก็เหมือนเหมือนกันหมดอ่ะ นี่เมื่อไรเราสองคนจะมีแฟนบ้างอ่ะเงือกทอง นั่นน่ะสิ เมื่อไรเราจะมีแฟนกับเขาบ้าง อยากมีบ้างจังเลยอ่ะ อิจฉาจังเลยอ่ะ น้ำหอมก็อบเชย ชอบคุณก็ดอกเอย แล้วก็ซิกมาก็บิวตี้ทำไมพวกเราสองคนไม่มีใครบ้างเนาะ ถ้าได้เป็นแฟนก็คงดี พูดอะไรนะร่างทองอะไร นะ เปล่าเปล่าไม่มีอะไร
การแตะสองครั้งฉากหัวเราะเออ
ไม่ได้ตายแล้วฝาแฝดฉันก็ชอบเหมือนกันเหรอเนี่ย ตายละ อย่างนี้ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ทำยังไงก็ได้ให้มันตัดใจ มันจะได้เลิก ฉันจะได้ไม่มีคู่แข่ง
การฉากเออการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้
ตอนนั้นเอง
ฟ้าคะนองฝนตกออเซเว่น ฝนตกฟ้าเออการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ประกาศนะครับ ขอให้เด็กๆ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6/2 ทุกคนมารวมตัวกันในห้องป .6/2 ด้วยครับ ขอบคุณครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน รูประนาด
ครูเรียกเรามารวมตัวกันทำไมอ่ะกุหลาบ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะซ่อนกลิ่น อยู่ดีๆครูก็เรียก เหรอ พวกแกทำไมหน้าเหวอกันแบบนั้นน่ะ ไม่รู้อะอยู่ดีๆครูก็เรียก
นั่นน่ะดิครับ อยู่ดีๆครูก็เรียกไม่เห็นเข้าใจเลย โอ้นั่นดิ อยู่ดีๆก็เรียก มีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ห้องกูไปสร้างคดีอะไรไว้หรือเปล่าวะ
เราว่านายควรถามตัวเองนะดอกเอ้ย
เอาไอ้ก่อนตายงี้มีเหลืองงี้มีเหลือง
ก็อร่อยดีนะ ยิ่งแบบว่ามีเหลืองกับน้ำตกเนี้ยคืออร่อยมาก
เออทำไมก่อนตายเสียงเหมือนพระสุโลจัง
เหมือนตรงไหนไม่เห็นเหมือนเลย เสียงพระสุโลกูดัดได้นะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า
แล้วก็จะบอกว่ามันมีเพื่อนที่อยู่โรงเรียนกวนโอ้ยเสียงเหมือนพระสุโลมาก ใครวะ
กูไม่รู้ว่ามึงจะรู้จักไหมอ่ะ แต่ว่า มันชื่ออะไรวะ เออ กูจำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันนะ
อ่า
เออ นี่พวกมึง กูสงสัยอย่างหนึ่งว่ะ
สงสัยอะไรวะ
สรุปไอ้ไฮไฟมันอยู่โรงเรียนไหนวะ
เออ นั่นดิ แล้วเพื่อนกูที่ชื่อว่าอย่าเผลอกับเด็กชายสุดที่ฉันอยู่โรงเรียนไหนกันอะ สุดที่ฉันกับอย่าเผลออยู่กวนโอยส่วนอีกคนหนึ่งไอ้ไฮไฟก็กวนโอย กวนโอยหมดเลย ใช่ แล้วงั้นก็แสดงว่าไอ้ผีที่เราพูดถึงนี่คือไอ้ไฮไฟที่อยู่กวนโอย ใช่แล้ว ส่วนกวนเปล่าไม่มีผีหรอก กวนเปล่ามี เอ้ยมีผีอยู่ตัวหนึ่งผีขาหมู
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เออ ก็จริงนะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เออ เห็นไหมผีขาหมู
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน รูป R หนีและวิ่งหนีลองตกหัวกระจกแตก ฉากหัวเราะ A อเพื่อเปิดใช้งาน
ทะลุหน้าต่างมาได้ยังไงอะ น้อง ลืมไปแล้วเหรอ ว่าพี่เป็นใคร พี่สามารถทะลุหน้าต่างได้ แต่ช่างมันก่อน พี่ไม่มีอะไรจะบอกหรอก ก็แค่จะเข้ามาบอกว่าข้าผ้าครูไม่อยู่ น้องๆร่าเริงได้เลยนะ
ฟันแตก
ฮะครูไม่อยู่
สองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
มีสนุกแล้วกูทำอะไรก็ได้เย้
การแตะปาทนอง A อการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
น้องๆรู้ไหมว่าในนี้ใครมีพลังอะไรบ้าง ผม ไม่รู้พลังตัวเอง ในนี้น่าจะมีแค่หัวดีดคนเดียวที่รู้ เปล่ามีผมด้วย เออว่ะจำเลยสามารถเปลี่ยนหน้าเป็นใครก็ได้ ใช่แล้วครับ ผมสามารถเปลี่ยนหน้าตัวเองเป็นใครก็ได้ เราเปลี่ยนเป็นเราได้เปล่าอ่ะ ได้แต่ไม่ทำดีกว่า อ๋อเศร้าเนาะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานฉากหัวเราะ A อการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
แล้วพลังของน้องล่ะกำหมัด ถ้าพลังของผมจริงๆ ผมใช้ได้ทุกพลังพี่เพราะว่าผมเป็นทายาท แต่ว่าถ้าเอาพลังแบบว่าที่มันมีติดตัวมาตอนนั้นก็ <coughs> ตั้งแต่เกิดก็น่าจะเป็นอะไรนะ จำไม่ได้อะ มันชื่ออะไรวะ ไม่ค่อยได้ใช้อะพี่ส่วนใหญ่จะใช้ฟินิกบู อ๋อ หัวดีดลองใช้พลังให้ดูดิ ไม่เอา นี่มันในโรงเรียนนะพี่ผมไม่อยากเจ็บแล้ว เร็วใช้ให้ดูก่อน พี่บล็อกการใช้พลัง เอ้ยพี่บล็อกไปแล้ว มันไม่เจ็บหรอก บล็อกไปแล้วยิ่งเจ็บแล้วใหญ่เลยพี่ผมขอแล้วผมไม่อยากใช้จริงๆนะพี่ เอ้ยใช้เร็ว เร็ว แบบถ้าสมมติใช้แล้วนิดหน่อยบอกรักเลย สวัสดีตอนเช้าอ้ว
A อ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
หัวดีด จะชอบนิดหน่อยเหรอ ขออนุญาตค่ะ เสียงอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เอ๊ะ เมื่อกี้ใครพูดอะไรถึงเราหรือเปล่า เปล่าไม่มีนะนิดหน่อยไม่มี นั่ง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 
ฉากหัวเราะพลาด
โอเคได้รักเอ๋ย
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน ฉากหัวเราะเออฟ้าคะนองการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อบเชยอบเชย พี่มีคำหนึ่งให้น้องลองพูด
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
คำว่าอะไรอะพี่
ลองพูดว่า <coughs> ภูมิฤทธิ์สิ
ฟ้าคะนอง
ทำไมอะพี่ก็แค่ภูมิฤทธิ์เอง โอ้ย
เออฉากหัวเราะลากการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เฮ้ย
ฉากหัวเราะเออการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
พี่จะทำอะไรกับพวกเราอ่ะ
นั่นดิคะทำไมต้องทำให้สลบทีละคนด้วย
เฮ้ยพี่ไม่ได้ทำอะไรอย่าเพิ่งตื่นตระหนกดิก็แค่ให้พูดคำบางคำเอง
แต่วันนั้นมันจะเป็นอันตรายกับพวกเราหรือเปล่า พวกเราห้ามเชื่อคำอะไรก็ตามที่พี่ภูวริศพูดเด็ดขาดเข้าใจไหม โอเคเข้าใจชอบคุณ
เข้าใจได้ <coughs> เร็วๆตามแผนได้พี่ โอมหลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน จะไม่มีผู้ใดคิดทำร้ายเธอได้ หลับตาสิที่รัก ขอเธอนอนหลับฝัน ตื่นขึ้นมาได้พบวันใหม่ กับฉัน
ฉากหัวเราะลาก แถวอปรบมือเย่หมาหอนน่าสงสารร้องไห้รถตอนนี้ปืนกลเจ็บไก่ขันระฆังการไก่ขันฝนตกออกเซเว่นลูกระนาดการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อ๋อรู้สึกง่วงจังเลยนอนดีกว่า
หน้าแรก
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไปนะคร
เกมไทยั
บ
ตัวเป็นเสียงของเอฟเฟกต์ AC Screen Recorder AC Screen Recorder การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานมุมมองบันทึก